หมายเลข 88 พลังความสำเร็จที่แฝงความร้ายแรง การทำสิ่งใดๆจะสำเร็จได้ด้วยดี จะต้องผ่านอุปสรรคอย่างมาก เป็นคนเก่งในทุกๆด้าน มั่นคงในชีวิตสูง ทำอะไรดีได้ผลเกินคาด ทะเยอทะยานสูง เมื่อถึงขีดสุดจะเจออุบัติเหตุร้ายแรงได้ หมายเลขนี้ไม่เหมาะกับสุภาพสตรี จะมีปัญหาเรื่องคู่เช่นแต่งงานช้า ไม่ได้แต่งหรือแต่งแล้วต้องเลิกกัน